สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง ICE AGE เป็นหนึ่งในซีรีส์ชุด Love Death and Robot ในปี สองพันสิบเก้า กับเรื่องราวของคู่รักหนุ่มสาวที่ย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์หลังใหม่ และพบว่ามีโลกลึกลับอีกใบ ซ่อนอยู่ในตู้เย็น เปิดเรื่องมาที่ร็อบและเกลเหน็ดเหนื่อยกับการย้ายของเข้าอพาร์ตเมนต์หลังใหม่ ก่อนพบว่าเจ้าของคนเก่าไม่ได้เอาตู้เย็นไปด้วย ร็อบประหลาดใจกับความโบราณของมัน ที่ยังใช้การระบายอากาศแบบมอเตอร์ ต่างกับปัจจุบันที่ขับเคลื่อนด้วยกระแสไฟฟ้า ร็อบที่เห็นเกลกระหายน้ำก็ได้แงะน้ำแข็งไปให้ ก่อนเปิดไวน์ฉลองให้บ้านหลังใหม่ แต่ยังไม่ทันกลืนลงคอ ก็พบว่ามีช้างแมมมอธตัวจิ๋วถูกสตาฟอยู่ในก้อนน้ำแข็งทั้งคู่ประหลาดใจกับสิ่งที่เห็น เลยกลับไปที่ช่องแช่แข็งเพื่อตรวจดูว่ามันคืออะไร จนพบเข้ากับอารยธรรมโบราณในคริสตศักราช ห้าร้อย ยุคกลางตอนต้นสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาและยุคแห่งการสำรวจ หลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิโรมัน ความไม่สมเหตุสมผลที่มีโลกอีกใบอยู่ในตู้เย็นทำให้เกิดคำถามขึ้นในใจของร็อบและเกลว่าพวกเขาควรจัดการกับเรื่องนี้ยังไง เลยตัดสินใจว่ารอดูท่าทีไปก่อน ร็อบฝังศพแมมมอธไว้ในกระถางต้นไม้เพื่อแสดงถึงความเคารพเมื่อกลับไปที่ตู้เย็นอีกครั้ง ทั้งคู่แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เวลาข้างนอกผ่านไปเพียงแค่สิบนาที แต่เวลาข้างในกลับล่วงเลยไปนานหลายทศวรรษ อาณาจักรโบราณพัฒนาแบบก้าวกระโดดไปสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมในคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ด้วยการเปลี่ยนแปลงจากเศรษฐกิจแบบพึ่งพาเกษตรกรรม ไปเป็นอุตสาหกรรมการผลิตและการกำเนิดของเครื่องจักรไอน้ำ คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก่อให้เกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็วของจำนวนประชากร จนก้าวผ่านเป็นยุคโลกาภิวัตน์ในไม่กี่ชั่วอึดใจ กลายเป็นอารยธรรมที่รุ่งเรืองถึงขีดสุดในด้านของการติดต่อสื่อสาร การคมนาคมขนส่ง และเทคโนโลยีสารสนเทศ ยุคแห่งการพัฒนาต่อยอดเพื่อลดบทบาทของมนุษย์ เพิ่มศักยภาพในการใช้ความคิดเพื่อข้ามขีดจำกัดในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ซึ่งแน่นอนว่าความต้องการของมนุษย์ที่มีมากขึ้นทำให้เกิดการบาดหมางระหว่างประเทศ จุดชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ยุทธวิธีทางสงครามก่อเกิดหายนะจากการใช้นิวเคลียร์ ร็อบที่จ้องดูได้รับบาดเจ็บจากการระเบิดจนหน้าไหม้ เมื่ออาการดีขึ้น พวกเขาได้แต่ยืนดูเมืองที่ถูกทำลายจากการระเบิด และเสียงกรีดร้องเจ็บปวดของประชาชนข้างใน โดยช่วยเหลืออะไรไม่ได้สักอย่าง จึงคิดว่าปิดช่องแช่แข็งจะดีกว่า แล้วกลับมาสั่งพิซซ่านั่งกินแก้เครียด หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ก็ทนความอยากรู้ไม่ไหว จึงเปิดดูอีกครั้งว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร หลังเมืองพังพินาศจากสงคราม จึงก่อร่างสร้างตัวใหม่ พัฒนาไปสู่ยุคเทคโนโลยีแห่งอนาคต เห็นได้ชัดจากบ้านเมืองล้ำสมัย กับการคมนาคมยานบินที่ไม่จำเป็นต้องเดินทางบนถนนอีกต่อไป ท้ายที่สุดก็เข้าสู่ยุคพีระมิดส่องแสงระยิบระยับเป็นประกาย หลอมรวมบรรจบกันเป็นหนึ่งเดียว มนุษยชาติได้พัฒนาไปไกลเกินกว่าความเข้าใจ ดังนั้นอารยธรรมภายในช่องแช่แข็ง จึงพัฒนาจนถึงจุดที่พวกเขาสามารถละทิ้งความเป็นจริง กลายเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ก้าวข้ามความหมายของการมีชีวิต กลับสู่ความเป็นเอกเทศ และอันตรธานหายไปจากช่องฟีดเมื่อเชื่อว่าอาณาจักรคนแคระสาบสูญและคิดว่าพวกมันคงไม่หวนคืนมาอีกแล้ว ร็อบจึงถอดปลั๊กตู้เย็น หวังทำความสะอาดในตอนเช้า แต่เมื่อตื่นขึ้นมากลับพบว่าน้ำแข็งที่ละลายในตอนกลางคืนทำให้ทุกชีวิตค้นพบหนทางที่จะเติบโตอีกครั้ง โลกหวนคืนสู่ยุคหิน ย้อนกลับไปเมื่อ สองถึงห้า ล้านปีก่อน ดำรงชีพด้วยการล่าสัตว์เสาะแสวงหาพืชผักผลไม้เป็นอาหาร อาศัยธรรมชาติและสภาพแวดล้อมอย่างเต็มที่ แม้ร็อบและเกลจะไม่ทราบถึงกระบวนการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตภายในช่องฟิตแน่ชัด แต่มันก็ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยที่ซ้ำซากกลายเป็นกิจวัตรประจำวันสำหรับเจ้าของคนก่อนที่เบื่อกับการเห็นโลกเริ่มต้นและหายไปในแต่ละวัน จึงอาจกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาทิ้งตู้เย็น จนเกิดการสะสมของน้ำแข็งจำนวนมากก่อนที่ร็อบและเกลจะค้นพบความมหัศจรรย์ของโลกพิศวงใบนี้ วนไปวนมาอย่างไม่รู้จุดจบ แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง ICE AGE หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นถึงการเปลี่ยนผ่านยุคสมัย ที่แสดงให้เห็นว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์มีบทบาทสำคัญทุกการเปลี่ยนแปลงของโลกในแต่ละยุคสมัย ท้ายที่สุดทุกชีวิตบนโลก ไม่ว่าจะยากดีมีจน ทุกคนล้วนต้องกลับสู่จุดเริ่มต้นไม่วันใดก็วันหนึ่ง เกิดแก่เจ็บตาย จึงกลายเป็นเรื่องปกติที่ไม่ว่าใครก็หลีกหนีไม่พ้น ICE AGE กำกับและเขียนบทโดยทิมมิลเลอร์ จากค่ายผู้ผลิตหนังสุดหลอนเบลอสตูดิโอ สามารถรับชมความรู้สึกของตัวละคร และความหลอนของบรรยากาศกับหนังภาพยนตร์ตัวเต็ม Love Death and Robot ในปี สองพันสิบเก้า ICE AGE โกยความหลอนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ เจ็ด คะแนนจาก สิบ คะแนนครับ หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใคร ติดตามอัปเดตข่าวสาร และพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนัง และแฟนเพจ TEDDY TV